We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. Enemies dropping into the AO.
เฮ้ยเฮ้ยจีรอส
หืม
บักกี้คุณบักกี้
โอ้ <coughs> ตึงเหรอครับตอนนี้โอ้โหว่าจะมาชิวๆนะ
นอนดมกาวคุณบักกี้
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
อ้าวคุณเอิร์ธไม่อยู่อีก คุณเอิร์ธอดแล้ว
เอาเลยอ่ะอ๋อ
มาช้าเปล่า
ผมเห็นนะ
อ๋อน่าจะบักมั้ง
All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized.
เอาสไนมาว่ะตอนนี้
คุณเอิร์ธอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
โอ้นะ เจอซีรอส
บักกี้ครับคุณบักกี้มา
Resurgence. Survive to
Marking contract.
เขาออนเหรอวะ
redeploy fallen teammates.
เขาออนเหรอ วะ
Kill to bring them back faster.
อะไร
Priority contract is available.
เฮ้ยเรา ลมกาวแล้วก็หำพออะไรแค่
Check your TAC map for objective location.
อ๋อไม่ออนเขาไม่ออนเขาไม่ออน
หำอะไรหำหำ อะไรนะกดดมกาว
โอ้ยกว่าจะเข้าถึงบักกี้ได้คนแม่งล้อมรอบเขาอยู่เต็มไปหมดอะ
มีคนมาดักบอกมีคนมาดัก โอ้เต็มเลยว่ะเฮีย บอกเลยคำเดียว
ได้ไหมครับ
โอ้โหอย่า
ได้ครับ
Your objective's simple.
ไอ้เหี้ยกูพลาดไอ้คุย
Eliminate all bounty targets.
โอ้ปีแม่ง สูงอะ
Goddamn beautiful. Stuck that landing.
โอ้ตอนนี้แย่แล้ว
Supply box UAV is on the way.
มามามา
ผมวิ่งมาผมกำลังไป มีคนล็อกรอดไม่หานะ
Enemy soldier incoming.
ผมได้แล้ว
โอ้โหเฮีย
Dusted him.
เอาเลยยนเลยยน
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมเติมกดหมด
You're back on station. Go get after it.
ตัวนึงกันแล้ววะ
Loadout drop headed your way.
Armor plates here. Ammo here!
เอานมกาวอยู่บ้านสี่หลัง
โอสไนมาครับตอนนี้ จัดครับ
ตอนไกลอยู่ไหนอะ
บ้านสี่หลัง บ้านสี่หลังขวาเนี่ย
Hostiles deploy the Mosquito.
อยู่
อยู่ใช่ไหม
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
อยู่ เต็นท์อยู่เต็นท์
rest of them.
ตัวนั้นอะตีตีตีนี่
อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์
เอา
ซ้าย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 เกี้ยซ้ายซ้าย
ไอ้ยังไม่ทันเนี่ยไอ้ยี่บ้างเนี่ยลงไกลอยู่นี่ลงไกลอยู่
ข้างเบิร์ด
โอ้โหเอ้ย
คนร้อยตัว เฮียเอ้ยถ้ากูไม่ปิงร้อยกว่ามึงตายเฮีย
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
ในบ้านเขียวตัวนึง
อยู่เต็นท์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  ไกลอยู่เต็นท์
อยู่ร้านค้าบ้านเขียวบ้านเขียวอยู่ชั้นสอง
ใช่
หาเจอว่า ไม่หาเจอเอาที่เขาก็ได้นะเขาจุก
We are returning you to the front.
ไม่เจอ
ไปบ้าน
Earn this.
มันเขียวไหม เนี่ยเขาลงข้างหลังแล้ว เก็บได้เก็บของมาเก็บของมา
ผมโดดไปแล้วกันโดดไปแล้ว
โดนไปแล้วครับ
โดดไปหาผมตาย
โอเค อยู่ผมเนี่ย เบิ่มเบิ่มเลย
ไม่มีคนใช้มาโครด้วย
Gas is inbound.
โอ้โหลุงมีกูสามตัวไอ้สัส
โอ้ยเอ้ย
แล้ว ต้องมาเจอตอนปิงสูงเลยนะไอ้สัส
โอ้มาโคร มาโครปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ใช้ปืนพกเนี่ย อ๋อ
เฮียปิงแม่งไม่ได้สูงมาก่อนกูมาเจอปิงสูงก่อน
ว่า
เฮ้ยเพื่อนเราอ่ะ
You're getting another chance. Make it count.
ไอ้เฮียโคตร
นี่กูยิงสองดาวดาวไปสองไอ้เหี้ยตาย
อ้าวเฮีย อะไรเนี่ย
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
ด่วนด่วนใช่ป่ะ ไม่ไม่ไม่
อยู่ตี้เลย
อีกตัวนึงไม่ได้มาโครมันใช้ปืนพก
เฮ้ยเหมือนนะเหมือน
Your squad mates redeploying. Well done.
เจอคนที่ ชื่อนอน
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
นี่ลงกาวอยู่ เพื่อน อ้าว
Kill confirmed. We located the rest of them.
หาก่อน
โอ้โหยัด แม่
Friendly loadout drops on the way.
ปิง รออยู่รออยู่
ไม่โคตรตุกอ่ะ
ปิงด้วยโหจบเลย
You got reinforcements inbound.
ไม่ใช่มีปืนปะ
เดี๋ยว <coughs> ผมรอไปครับรอไปเอาปืนก่อน
Bounty targets are up.
เนี่ย
Get after them.
ได้นี่บอลตี้เหรอ
Supply crates have been restocked. Load up. 25 remaining.
ไปตึกไหนวะ
เต็นท์ครับเต็นท์อยู่เต็นท์
Target area marked. You're cleared hot.
มาตายไปไม่รู้โดนปะ
Phoenix 2-3, visual on the target, strike inbound.
Impact, no joy.
กูเล่นมาตั้งนาน กูสามารถเจอคนไทยปีกูแล้วก็สี่
เขาอยู่ไหนวะ
น่าจะ control ครับ
Enemy soldier incoming.
มีคนลง มีคนลงอ่ะ
Copy that. Phoenix 2-3 is on station. Strike inbound.
แม็กลูกอะไรเงี้ยตายครับ
ยังอยู่นะ
No hits on that round.
Enemy Guardian. Hostile Guardian is active. Friendly precision airstrike inbound.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
อ้าวไม่หมด
Marked remaining operators from that
รถ
รถเตรียม
squad.
อยู่นะ
Hunt them down.
นี่
ข้างบนข้าง บน
Loadout drop headed your way.
เขายิงทะลุนะเขายิงทะลุนะ
โอ้ยเหี้ย
ยิงทะลุยิงทะลุ นี่เขาโดดมาหา
มาแล้วมาแล้ว มาผมแล้ว
เขาเล่นข้างบนครับ มีคนเล่น
Friendly airstrike in the AO.
บินข้างบน
Your squad mate's back on station. Good work.
อาจารย์ไม่ช่วยแล้ว
เนี่ยเขาเล่นหมดนะพอ
You got gas moving in.
มันดันแล้วเนี่ยเรา อยู่ห่างกัน
ผมรอเหรอ
อ้าวผม
Hostile Mosquito is online.
ดูบ้านผมเลย
Enemy marked.
บ้านสองของชาติ
ผมไม่หาคุณยุทธนะ
โอ้โหเหี้ย
เยี่ยว
คนหยุดเขาหยุด
Go get hunting.
มาโคใช่ไหมสัตว์
รอบบ้านเลย เจอรถเอาแล้ว
อ่ะ คุณเราเหรอ
ผมเอาผมดาวไปแล้วอ่ะ
สวยสวย
All bounty targets are KIA.
เพื่อนมันอยู่แล้ว มา
Well done.
มาเก็ต
Stand by for redeployment.
เพิ่มอยู่หน้าผมเลย
ให้ผมเก็บศพเดิมก่อน
ให้ผมหา
Hostiles deploy the Mosquito.
ยืนมุมกัน มุมยืนไม่มี
ปืนมาโคอยู่หมดนะ ให้ตายหายไว้คือไหน จริง
Large cow rounds here.
มันกำลังเสียศูนย์เลยมันอยู่ไหน
อยู่แรกแต่งน่ะ ที่เขาอยู่ตรงบายเราสองตัว น่าจะเป็นนมกาวกับบักกี้
เมื่อกี้ไม่น่าเล่นอ่ะมันมีคนชื่อก้าว
ครับคุณบักกี้ไม่ออน
เอาแถวนี้
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
ไปอยู่ก่อนไปอยู่ก่อน
อะไรวะ
Need recon overhead!
ไปเล่นคุกแล้วมั้งครับ
Requesting recon flyover.
เปิดอยู่แล้วเปิดอยู่แล้วครบแล้ว
Recon overhead! Need recon overhead.
มีข้างๆเรา
ผมว่า control ว่ะ ผมว่า control หรือเปล่า
นี่คุณเลิศเผื่อเนี่ย
ผมว่าน่าจะ control เพราะเขายิงตี้
ผมทิ้งเงินนะ
control เสร็จแล้ว เขามาหาเรา เอาไว้ตอนนี้ต้องมีเจอกัน
วิ่งเลือดครับ
Friendly UAV entering area. Get ready, resurgence window's about to close.
ด้านไหนฮะ
ข้างบนแบบ
Need recon overhead!
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
Friendly precision airstrike inbound.
ไปด้วยกัน
ผมขึ้นหออยู่
มีคนมาในคุกนะมีคนมาในคุก
เนี่ยซ้ายครับ <coughs> เต็มสองตีครับสองตีสองตี หน้าคุณยุทธอ่ะ
Advanced UAV returning to base.
You're losing ground. Move it.
Be advised, UAV is exiting the AO.
โอ้ พก
Target area marked. You're cleared hot.
รู้เรื่อง เลย
Copy, Phoenix 2-3 on approach.
มีคนตี้อยู่ใต้ข้าง ใต้
Strike inbound.
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ถ้าตีมันอยู่ชั้นสอง ได้ยินเสียงพกแบบ รัวเลยอ่ะ
All squad members are in the safe zone.
Shots missed.
You've got reinforcements inbound. Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
รอ บ้านเล่นเอง
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
เด็ก control มีคน มันเฮ้ย
Enemies dropping into the AO.
แบเกอรี่มีหลังคาเอ้ยไม่มี ข้างบนก็ไม่มีก็เช็ด
ผมลงไปเอากระสุน
Enemy destroyed.
เฮ้ยมีผมมีคน
Use your tac map to hunt down the rest of them.
มีสไนอยู่ตรงข้างบนนะ
นี่ที่ร้อยอ่ะที่ร้อยอยู่นี่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
แต่ชื่อแล้วอยู่ไหน
วาย เก้าไอ้สัตว์ที่อยู่หน้าผมเลยผมยิงดาวไปเลยเก้า
ข้างล่างข้างบน
Resurgence has closed. No more second chances.
ไอ้นี่รอนะรอไอ้โพคนที่นั่นรอนะ
Primary objective complete. All targets eliminated.
รอเขาโดด
ได้รอกันแล้ว หน้าชุบแล้ว
เฮ้ยโดนสไนด์สองอ๋อ
ไม่มีใครขึ้นมายืนบนไอ้นี่ไหม
ผมเล่นบ้านเนี่ย
ใครไม่
เฮ้ยสัตว์ปืนกูอีก
ใครอ๋อโอเคยืนโอเค
Trophy systems up!
หัวที่สูงไม่มี
Enemy marked.
โอ้ยยังไม่สบายเฮีย
นอนดมกาวมันยิงกันเลย
เพื่อนกูไปไหนเนี่ย
อยู่มึง สวย
ล้มนี่อยู่นี่เขาอยู่คุกเขาอยู่คุกผม
คือกูก่อนเพื่อน เฮ้ยอย่าโดนอย่ายกอย่า
บนเหรอ
Enemy soldier
ทำอย่าทำ
ดาดฟ้าเหรอดาดฟ้าเหรอ
incoming.
นี่ บน
Enemy movement.
ใช่
นั่นแหละนั่นแหละ
Moving to my mark.
มันสอยกระบาลผมเลยเมื่อกี้
มาร์คฟ้ามาร์คฟ้า
ยิงไม่ได้วะไม่มีตำแหน่ง
Hostile located.
Gas is closing in.
ระวังนะคุณเดินระวังนะ
ไอ้สไนอีกแล้ว
นี่ไง
แม่งแม่นที่ผ่านเลยว่ะไอ้เฮียสไนเนี่ย
โคตรแรงอ่ะ
นอนดมกาวเล่น
All right, your squad's in the safe zone.
เพื่อนแล้วมึงก็ชุบกูอย่างนี้เลยนะใช่เหรอเพื่อน ถ้าผมขึ้นไปข้างบนจะยิงง่ายกว่า
Enemy marked.
แต่มันจะหาที่แอบนะ มันจะโดนทุกทางได้นะ
อุ้ยใครล้ม อุ้ย
นั่นไงนะเพื่อนผมล้ม ไอ้อะไรกูอยู่อย่างเงี้ยแหละสัตว์
นี่เขาอยู่ผมโดนละ
ใต้ตีนมีนะไม่ใช่
ไอ้เหี้ยชิวเว้ย พวกกูพี่พวกกูอยู่กันสองคนเนี่ย
โหโดดบนหลังคาแฟคทอรี่แม่ง
Moving to my mark.
ลองโดดซ้ายนะ
Hostile located.
ปีนขึ้นไปก่อน โอ๊ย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 กูเกือบโดนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยแม่นี่แม่งยิงโดนด้วยไอ้เหี้ย เกาะผมหมดแล้วอะ
ต่อแตก ผมต่อ
ได้ผมรอวงแม่งมาแล้วผมไปรอต่อ
ตายนะตาย นะตายนะ
Enemy movement in the AO.
เกาะไม่มีแล้ว
บ้านออกไปแล้วมาแล้ว
Gas is moving.
ต่อแตกผมต่อ
Move to the safe zone.
หลังคาโอ้หลังคา factory เต็มเลยเฮีย หลังคา factory เต็มเลย เจ็บอีกแล้ว
เล่นสถานีนะครับเล่นเหรอ
Friendly fire! Watch it!
ผมถอยนะผมโยก นี่นะ
Enemies dropping into the AO.
ดาว
มีคนกระเฉดมีคน
ผมรอลงกลางแล้ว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 บายได้บายได้บาย
สวยสวย หลังลงหลังลงใครอ่ะ อุ้ยโหตรงผมวะตัวเดียว หลังคาตัวหนึ่งครับหลังคาตัวหนึ่งขอบผม
โอ้โหแม่งเสือกผมพี่เอ้ย
Made it to the top 10.
สี่ตัว
มา
You're losing ground. Move it. Head to the safe zone.
มาไหนวะ
น่า หัวเขาลงไปชุบว่ะ
มีคนมา
น่าจะเหลือที่เขา
เออสี่เออสามหรือสี่ตัว เออครบเต็มเลย ตรงกลางเขาชุบไปแล้ว
Got 4 remaining. Stay sharp.
ข้างล่าง
Located.
นี่เขาลงข้างล่าง
โอ้ยมึงตัวแม่งลงล่างลงกลางข้าลงกลางซะ
โดนดิโดนไปดิ
อีโดนไปดีโดนไปดี
จบไปแล้ว เฟซบอกว่าเรา position ดีเอาเขาชุบ
แม่งชุบแม่งรักเพื่อน
น่าจะวิ่งฝั่งเนี้ยน่าจะวิ่งฝั่งเนี้ย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
มา
นี่ไงล่ะ
สวยครับ
Mission accomplished.
โดนไปดี
All targets eliminated.
โดนไปดี
เจอ